นะคะที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะมีการแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดนะคะโอ้หลายคดีเลยคุณต้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีการไปยึดยาบ้ามาได้ยาบ้า
ค่ะ เออ อืม
เห็นเขาบอกว่าสะขายสามเม็ดร้อยแต่ว่าก็ก็ยังหาได้อยู่นะเออแล้วก็คือยังจับยังยึดกันได้อยู่ครั้งนี้เนี่ยสิบสองล้านเม็ดนะคะที่ไปจับกุมมาได้นะคะโดยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการแถลงข่าวจับกุมนะคะหกเครือข่ายนะเอ่อหกคดีด้วยกันแล้วก็รวบผู้ต้องหามาได้ทั้งหมดสิบเจ็ดคนค่ะยึดยาบ้ามาได้รวมทั้งหมดสิบสองล้านเม็ดนะแล้วก็มีการยึดทรัพย์สินด้วยนะคะกว่าสองล้านเก้าแสนกว่าบาทเลยนะคะซึ่ง
อืม เหรอคะ? อืม ค่ะ อืม
หลังจากนี้เนี่ยที่มีการจับกุมในเรื่องของยาเสพติดแล้วเนี่ยเขาจะมีการยึดทรัพย์ด้วยเพื่อไม่ให้มีการนำไปต่อยอดเนาะนะคะซึ่งคดีแรกนะอันนี้เป็นคดีที่น่าสนใจเลยนะคะมีสายลับนะเขาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าอุ้ยเนี่ยจะมีการลักลอบขนยาเสพติดนะคะในพื้นที่ของภาคใต้แล้วก็ขึ้นไปทางภาคเหนือนะคะซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอดีตนักโทษคดียาเสพติดนะคุณนะคะแล้วก็จะใช้รถยนต์นะสามคันในการลำเลียงเลยทีเดียวนะคะครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการไปซุ่มจับนะคะแล้วก็สามารถจับกุมมาได้นะคะยาบ้าที่ยึดมาได้ซุกซ่อนอยู่ในรถนะคะ
ค่ะ
เจ็ดแสนกว่าเม็ดคุณนะคะเยอะมากๆนะคะส่วนอีกคดีหนึ่งนะคะจับกุมตัวผู้ต้องหาเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครือข่ายของนายยอดชายนะคะแล้วก็มีการลำเลียงยาเสพติดมาจากทางฝั่งของชายแดนนะคะในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะแล้วก็ไล่มาเลยนะคะแล้วก็ลงมาในพื้นที่ของกรุงเทพชั้นในนะคะอันนี้ไปยึดยาเสพติดมาได้เป็นยาบ้าสี่ล้านเม็ดนะคุณ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
เยอะมากๆนะคะส่วนคดีที่สามก็เหมือนกันไปยึดยาเสพติดมาได้ห้าล้านสองแสนกว่าเม็ดนะคะโอ้โหเป็นเป็นเครือข่ายของคนที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มปลาส้มสี่สงคราม
อืม ค่ะ ฮะ
งงไหม
เอองงนะ
เออแต่เป็นเป็นเครือข่ายชื่อเครือข่ายของเขา
เป็นเครือข่ายนะคะ อา โอเค
นะคะแต่ว่าเครือข่ายนี้ก็ถูกจับแล้วนะจ๊ะทางเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มตัวได้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะรวมๆแล้วนะประมาณสิบสองล้านเม็ดนะคะโอ้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ อื้อฮือ